เธอเชื่อไหมว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่สามารถดมกลิ่นโรคพาร์กินสันได้ เธอได้กลิ่นเหม็นอับแปลกๆ จากสามีตัวเอง หลายปีก่อนที่เขาจะถูกวินิจฉัยเป็นโรคนี้ด้วยซ้ำ ตอนแรกนักวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อ เลยทำการทดสอบครั้งใหญ่ ให้เธอดมเสื้อยืด 12 ตัว ปรากฏว่าเธอทายถูกทั้งหมด ที่น่าทึ่งกว่านั้น คือเธอยังชี้ได้ว่าเจ้าของเสื้ออีกคนกำลังจะป่วยเป็นโรคนี้ในไม่ช้า และมันก็เป็นจริง เรื่องนี้ไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นวิทยาศาสตร์ล้วนๆ เมื่อร่างกายเราป่วย กระบวนการเผาผลาญจะเปลี่ยนไปทำให้เกิดสารเคมีที่ระเหยออกมาเป็นกลิ่นเฉพาะตัวนั่นเอง โรคอื่นก็มีกลิ่นเฉพาะตัวเหมือนกัน เช่น เบาหวานอาจมีกลิ่นเหมือนแอปเปิลเน่า โรคตับมีกลิ่นเหม็นหืน หรือวัณโรคมีกลิ่นคล้ายเบียร์บูด และที่ไม่ธรรมดากว่านั้นคือ สุนัขสามารถถูกฝึกให้ดมกลิ่นมะเร็งได้แม่นยำถึง 99%เรื่องราวสุดทึ่งนี้กำลังเป็นแรงบันดาลใจให้นักวิทยาศาสตร์ สร้างเทคโนโลยีตรวจโรคแห่งอนาคต ลองจินตนาการถึงชุดตรวจโรคที่ใช้แค่แผ่นเช็ดผิวหนังแผ่นเดียว รวดเร็ว ง่าย และไม่ต้องเจ็บตัว บางทีกลิ่นที่เปลี่ยนไปของร่างกาย อาจเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญที่สุดที่คุณไม่ควรมองข้าม